สวัสดีครับ เอฟ ซี วันนี้ก็จะพา เอฟ ซี มา ทาหน้ายางนะครับเนาะกำจัดเชื้อราหน้าดำหน้าเน่าครับ เนื่องจาก เดี๋ยวนี้เป็นฤดูฝนเนาะครับหน้ายางของเฮา ก็ฝนตกห้ำดุเนาะครับ เอฟ ซี มันก็จะเกิด เชื้อ ไฟทอปธอรามาเล่นงานเนาะครับเนาะมันจะเกิดอาการหน้าดำหน้าเน่าเนาะครับเนาะบางต้นก็ต้นโคนเน่า มันก็ไม่เกิดมียาครับมียาจะพา เอฟ ซี มามียาพา เอฟ ซี มาทานะครับเนาะ ทาขาเชื้อรา ในต้นยางครับเบิ้งครับนี่ครับ ยาทาขาเชื้อรากะ ลากาสสามห้าหรือว่าเอื้ออีกแบบหนึ่งกับเมทาเล็กซินนะครับ เอฟ ซี เมทาเล็กซินนี่ครับ ยาตัวนี้ก็ซอย กำจัดเชื้อราไฟทอปโทรานะครับเนาะ ที่มากับน้ำฝนที่มาในช่วงฤดูฝนนี่ครับ เอฟ ซี มันสิเฮ็ดให้ ต้นยางเฮาหน้าดำหน้าเน่าเฮาก็ต้องเอายา ตัวนี้ครับมาทา นะครับ เอฟ ซี เป็นการรักษาหน้ายางเฮา ถ้าเฮาบ่ทา เมื่อยางเฮาเป็นโรคน้ำยางเฮาก็สิออกบ่หลายนะครับเนาะก็มาเบิ่งวิธีการ ครับสำหรับวิธีการผสมนะครับ เอฟ ซี กะน้ำประมาณครึ่งลิตรกะ ผมสิใส่จัก ประมาณให้สมประมาณจักร้อยกรัมเนาะครับเนาะร้อยถึงร้อยห้าสิบกรัมครับ นี่ผมสิกะเอาเลย ผมเอาแบบเข้มข้นเลยครับ เอฟ ซี เอาแบบเข้มข้นไปเลยครับ อืม นี่ไปใส่รอบหน้าเบิดพอดี สำหรับการผสมกับ ให้ เอฟ ซี ผสมแบบ เข้มข้นครับ ให้ผสมแบบเข้มข้นนะครับ เพราะว่าต้นยางเฮาเนี่ยเป็นพืช พืชยืนต้นนะครับ เฮาผสมแบบเข้มข้นไปเลยสำหรับทาต้นยาง หรือว่า เอฟ ซี ที่ทา ต้นทุเรียนนะครับให้ผสมแบบเข้มข้นไปเลย อ่าเสร็จแล้วครับ วันนี้ก็จะพาไปสาธิตวิธีการทาครับนี่ครับอ่ะไปเบิ่งวิธีการทา ครับ หลังจากเฮาผสมยาได้เข้มข้นตามที่เฮาพอใจเนาะครับเนาะ วันนี้เฮากลับมาทาบัดนี้ก็สิพาสอนทาครับ จุ่มแป้งกับ จุ่มแป้งพอมันหมาดกับทาเลยครับ ทาปิดแผลนี่เลยครับ เอฟ ซี ครับ ประมาณนี้เนาะครับ เอฟ ซี ยาเมทาเล็กซินของเฮานี่ครับ มันจะเป็นสารประเภทดูดซึมเนาะครับ เขาก็จะเข้าไป ในเยื่อเจริญหรือว่าเซลล์ของพืช จะซอยให้ เชื้อรานั้น บ่เจริญเติบโตนะครับ ตามข้อมูล เชื้อรามันก็สิบ่เจริญเติบโต มันก็ สิไปรักษา ในต้นยางของเฮานั่นแหละครับ คุณสมบัติของเขา ก็ มาเบิ่งอีกต้นหนึ่งครับ ครับ อืมโอเคครับ ในเมื่อเฮาต้นยางเฮาได้รับ ยาไป ฆ่าเชื้อรานะครับเนาะ มันก็สิกลับคืนสภาพ หายเป็นปกติน้ำยางเฮาก็สิออกดีครับ เอฟ ซี ถ้าเฮาบ่กำจัดถ้าเฮาบ่ทา ยา บางต้นอาจลุกลามเฮ็ดให้หน้าแห้งหน้าตายได้ มันก็สิเสียหายกับต้นยางของเฮาเนาะครับ เฮาจะต้อง ดูแลรักษาเอาแน่แล้วครับต้นยางของเฮา สิปล่อยทิ้งๆขว้างๆบ่ได้เด้ เขาสิบ่ออกหน้าให้เฮาเต็มที่เนาะครับ หลังจากทาได้ชั่วโมงครึ่งนะครับ เอฟ ซี ผมก็ได้ทา เสร็จเรียบร้อยแล้วสิบไร่ใช้เวลาชั่วโมงครึ่งประมาณนี้นะครับ ทาไปเลยบ่ยากกลับมาเบิ่งนะครับ สีสันจาก ชั่วโมงครึ่ง เวลามันแห้งมันก็สิเป็นลักษณะนี่แหละครับสีชมพูนะครับ สีชมพูอ่อนๆประมาณนี้นะครับ แห้งแล้วเรียบร้อยครับ มื้อแลงก็ สิมากรีดคือเก่าแล้วครับ เอฟ ซี มื้อแลงก็สิมากรีดคือเก่าคือเดิม ก็ อยากสิฝาก เอฟ ซี เนาะครับ ต้นยางของเฮาเปรียบเสมือน ตู้ เอ ที เอ็ม เนาะครับ เอฟ ซี เฮาควรบำรุงไว้เด้ตู้ เอ ที เอ็ม เฮานี่ บำรุงไว้ใส่ปุ๋ยไว้อย่าให้เป็นโรคเป็นราอย่าให้ขาดธาตุอาหาร ตู้ เอ ที เอ็ม เฮาจัง สิให้เงินหลายเนาะครับเนาะ เป็นน้ำยางแปลออกมาเป็นเงินหลาย เฮาควรบำรุงไว้กรีดถนอมเนาะครับ กรีดก็อย่าให้บาดครับ เอฟ ซี จะได้กินจะได้กดเงิน เอ ที เอ็ม อยู่หลายปีนะครับกรีดงามๆอย่าให้มันบาด กรีดเอาพอดีพอดีอย่าหักโหมเกินไป เอาแบบพอดีพอดี เอาพออยู่ได้เนาะครับ สันลงสันเร่งก็อย่าเผาท่า จนกว่ามันจะอายุแก่ๆซะก่อนนะครับเนาะกรีดจัก เศร้าปีซะก่อนจังทายงทายามันจังก็อีกอย่างหนึ่งกกมันก็สิใหญ่ เมื่อกกมันใหญ่เฮามาทายาแห้งสิเอาได้หลายครับเตรียมคุใส่ไว้โลด ช่วงอายุยังอ่อนๆน้อยๆสิบปีสิบห้าปียางบำรุงไปก่อนบำรุงไปนะครับใส่ปุ๋ยไปบำรุงไป ลายางเขาแก่เต็มที่รากเดินทั่วพื้นดินรากเดินรากใหญ่รากลงเลิก ประกอบกับกกใหญ่งาใหญ่งาสูง เฮามาทายาเร่งตอนใกล้สิโค่นหรือว่าตอนยางแก่ๆมันสิได้น้ำยางหลายครับ อันนี้ประสบการณ์ คนกรีดยางเก่าๆกับเราสู่ฟังต้นน้อยๆอย่าเฝ้าทา บำรุงมันต้นใหญ่ๆแล้วมันจะคุ้มค่ามากในการ รอคอยเนาะครับเนาะเฮาจังทางทายาเร่งเอา ครับ ก็ เทคนิคสุดท้าย ก็จะเสริมนิดหน่อยนะครับเนาะ เบื้องต้นยางของผมนะครับ ใบเขียว หนาปึ๊กเลยครับ เอฟ ซี ต้นยางของผมเนาะ ใบเขียวหนาปึ๊ก เบื้องลำต้นสีน้ำตาลสีดำๆน้ำตาลเนาะครับลำต้น ครับ แล้วก็พื้นดิน บ่ค่อยมีหญ้าบ่ค่อยหญ้าบ่ค่อยรกนะครับเนาะ เนื่องจากต้นยางเฮาสมบูรณ์นะครับเนาะ เอาคือว่าต้นยางสมบูรณ์นะครับ ต้นยางสมบูรณ์ใบจะต้องหลายนะครับใบหลาย ลำต้นเป็นสีน้ำตาลลำต้นบ่เป็นขาวๆลายๆได้ บ่เป็นขี้กากขาวๆลายๆนะครับลำต้น หญ้าเกิดบ่ได้หญ้าแปลนอัตโนมัตินะครับ เอฟ ซี นี่คือต้นยางสมบูรณ์ นะครับนี่คือต้นยางสมบูรณ์ ใบดก ลำต้นสีน้ำตาล นะครับ หญ้าเกิดบ่ได้ นี่แหละครับต้นยางสมบูรณ์การวิธีเฮ็ดให้ต้นยางสมบูรณ์เฮาก็คือ ก็คือต้องให้อาหารให้เพียงพอเนาะครับเนาะ บ่ใส่ยาเร่งเนาะครับเนาะให้อาหารให้เพียงพอต่อความต้องการของเขา ให้อาหารจังใดก็คือปุ๋ยนั่นแหละครับปริมาณการใส่ปุ๋ยก็ ไร่ละหนึ่งกระสอบ ต่อปีเนาะครับเนาะ ถ้าสิบไร่เฮาก็ใส่สิบสอบ แบ่งใส่สองเทื่อก็ใส่เทื่อละห้าสอบ ประมาณนี้แหละครับ ยางก็สิสมบูรณ์เองเนาะครับเนาะใส่ปุ๋ยตกประมาณไร่ละสอบประมาณนี้หารๆเอาเนาะครับเนาะ ว่าต้นยางเขามีจักกกจักกกอาหารใส่ถึกต้นละสามขีดสี่ขีดก็ว่ากันไปเนาะครับ ห้าขีดหกขีดก็ว่ากันไป อันศูนย์วิจัยก็อัน ก็ให้ความรู้มาแต่ตอนตอนผมไปอบรม ว่าต้นยางของเฮา ควรจะได้รับธาตุอาหารเต็มที่กับปริมาณไร่ละหนึ่งกระสอบเนาะครับ ประมาณนี้ครับ เอฟ ซี ต้นยางของท่านก็จะสมบูรณ์เอง ส่วนสูตรการใส่ผมอยากให้ใส่สูตร ยี่สิบเอ็ด เจ็ดสิบสี่นะครับยี่สิบเอ็ด เจ็ดสิบสี่หรือว่าสูตรเสมอสิบห้า สิบห้าครับอยากให้ใส่สองตัวนี้ และ เอฟ ซี บางคนก็ถามว่าสูตรใดยี่ห้อใดแล้วมันยี่ห้อใด ที่ให้ให้ต้นยางเขาสมบูรณ์จริงๆจริง ยาล่ากับเรือใบด้วยครับใส่แล้วท่านจะรู้เลยว่า ท่านจะยกโป้เลยว่าเห็นผลเองเนาะครับเนาะ ถ้าใส่ สูตรนี้แล้วก็ยี่ห้อนี้ของมันแพงมันดีอีหลีครับผมก็ใส่ผ่านมาหลายยี่ห้อ ถ้าว่าเรื่องการบำรุงดูแลยาง สู้สูตรนี้บ่ได้แต่ว่าแพงอีหลีครับแพงแพงยอมรับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่กับ ความ สามารถของ เอฟ ซี นะครับเนาะว่าสิใส่ยี่ห้อใดสูตรใดกำลังแรงสับถึงยี่ห้อใดเอายี่ห้อนั้นแหละครับ ใส่ไว้ก่อนดีกว่าบ่ใส่จะดีเลยครับ สูตรหัวงัว ดีแตนใส่ไปเลยครับพวกนี้ก็ดีคือกันครับ ก็สิครับคลิปนี้ผมมีอย่างหลายเนาะครับพา เอฟ ซี มา เรียนรู้วิธีต่างๆในการดูแลยางรักษาโรคการใส่ปุ๋ย สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้แหละครับ ขอบคุณครับ